せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่ 6 เดิมทีเมิ่งซื่อยังเป็นกังวลว่าการพบหน้ากันครั้งนี้ไม่มากไม่น้อยก็คงมีความกระอักกระอ่วนอยู่บ้าง ยามนี้เห็นท่าทีของเมิ่งฮูหยินยังคงเป็นเหมือนเมื่อก่อน จึงคิดไปว่าในใจพี่สาวผู้นี้ไม่ได้ถือสาอะไร พลันวางใจลงได้ในที่สุด เอ่ยชมที่หลานเขยชายก้าวหน้า เจินยาฝูกับพี่ชายเดินเข้าไปคารวะเมิ่งฮูหยิน หลังรำลึกความหลังกันเสร็จ เมิ่งซื่อจึงถาม ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นอย่างไรบ้าง หากพอมีเวลาข้าจะพาเด็กๆเข้าไปโขกศีรษะคำนับฮูหยินผู้เฒ่าเสียหน่อย ซินฮูหยินจึงส่งคนไปถาม ผ่านไปไม่นานบ่าวหญิงอาวุโสผู้นั้นก็กลับมาแจ้ง หลายวันมานี้สุขภาพฮูหยินผู้เฒ่าไม่ค่อยจะดี ยามนี้อยู่ในห้องพระ บทสวดยังท่องไม่เสร็จ บอกว่าพวกท่านเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย ถึงอย่างไรก็เป็นญาติกัน ไม่จำเป็นต้องมาคำนับกันเป็นพิเศษแล้ว บอกให้ฮูหยินกับฮูหยินรอง รับรองให้ดี อย่าได้ละเลยเด็ดขาด แม้การแต่งงานระหว่างเจินยาฝูกับเผยซิวจือจะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ทุกคนของทั้งสองสกุลต่างรับรู้กันดี แต่เป็นเพราะก่อนหน้านี้เจินยาฝูยังไม่พ้นช่วงไว้ทุกข์ ที่ผ่านมาจึงเป็นแค่สัญญาปากเปล่ามาตลอด ยังไม่ได้ผ่านพิธีอย่างเป็นทางการ ยามนี้ฮูหยินผู้เฒ่าใช้คำว่าญาติมาเรียกคนสกุลเจินเช่นนี้ ก็นับว่าไม่ถือเป็นคนนอก ในช่วงหลายปีมานี้ สุขภาพฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเผยไม่ค่อยจะดี ออกมาพบแขกด้วยตนเองน้อยครั้งนัก ทุกคนต่างคุ้นชิน เป็นเรื่องปกตินานแล้ว การที่ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเผยตอบกลับมาเช่นนี้ เดิมก็อยู่ในการคาดเดาของทุกคนอยู่แล้ว เมื่อครู่ที่ส่งคนไปถาม ก็แค่ทำเป็นพิธีเท่านั้น เมิ่งซื่อรีบลุกขึ้นยืน เช่นนั้นข้าก็ไม่อยู่รบกวนฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว รอวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่า ค่อยพาเด็กๆมาโขกศีรษะคำนับอีกที วันเกิดก็คืออีก3 วันให้หลัง นับว่าใกล้แล้ว ซินฮูหยินผงกศีรษะเห็นด้วย เมิ่งซื่อมองดูรอบๆอีกครั้ง ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่เห็นเฉียนเกอเอ๋อ จึงเอ่ยถามดู ซินฮูหยินยิ้มน้อยๆก่อนเอ่ย คนบ้านนั้นบอกว่าคิดถึงเฉียนเกอเอ๋อ2 วันมานี้ข้ากำลังปวดเนื้อเมื่อยตัวพอดี หากเฉียนเกอเอ๋อซุกซนข้าเองก็คงจะรับมือไม่ไหว จึงได้ส่งไปหาทางนั้นแล้ว ประโยคนี้ของซินฮูหยิน ความจริงแล้วก็แค่กำลังรักษาหน้าให้ตนเองเท่านั้น ซ่งฮูหยินส่งคนมารับตัวเฉวียนเกอเอ๋อไปเมื่อวาน บอกว่าได้สมบัติล้ำค่าหายากมาชิ้นหนึ่ง ต้องการรับหลานชายไปดู ซินฮูหยินไม่ยอมให้พาไป แต่เฉวียนเกอเอ๋อกลับร้องไห้โวยวายไม่หยุด ไม่ฟังเหตุผล จะต้องไปให้ได้ ซินฮูหยินจนปัญญา ได้แต่เรียกคนพาไปส่ง วันนี้ก็ยังไม่กลับมา มุมปากเมิ่งฮูหยิน ปรากฏรอยยิ้มเยาะเย้ยจางๆ ซินฮูหยินเหลือบไปเห็นแล้ว รู้สึกหงุดหงิด ทว่าบนใบหน้ายังคงประดับรอยยิ้ม ทั้งยังพูดคุยบางอย่างต่อ ก่อนหันไปทางเมิ่งฮูหยิน พวกเจ้าสองพี่น้องไม่ได้พบกันมาหลายปี อุตส่าห์มาแล้ว หากมีอะไรจะพูดคุยกัน ก็รีบพูดเถอะ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจข้า น้ำเสียงจริงใจเป็นอย่างมาก เมิ่งฮูหยินยิ้มเอ่ย เมื่อครู่นี้ได้คุยรำลึกความหลังกันไปไม่น้อย คงไม่มีอะไรมากแล้ว ข้าเห็นว่าหลานชายหลานสาวต่างเหน็ดเหนื่อย คำพูดที่เหลือไว้ค่อยพูดคุยกันวันหน้าก็ไม่สาย เมิ่งซื่อได้ยินพี่สาวกล่าวเช่นนั้นจึงบอกลา ซินฮูหยินรั้งตัวให้อยู่ร่วมกินข้าว เมิ่งซื่อเอ่ยปฏิเสธอย่างสุภาพ ซินฮูหยินจึงเอ่ยก็ได้ พวกเจ้าเดินทางกันมาเหนื่อยๆ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ไม่ต้องรั้งอยู่ทางข้าแล้ว เอ่ยจบก็ลุกขึ้นยืนส่งแขก นับแต่เข้ามาที่นี่ เจินยาฝูก็ยืนอยู่ข้างกายมารดา แม้จะก้มหน้าลงเล็กน้อยตลอดเวลา ทว่ากลับสัมผัสได้ถึงสายตาของเผยซิวจือที่มองมาทางตนเองเป็นระยะระยะ เมื่อได้เห็นเขา นางก็จะนึกไปถึงฉากสุดท้ายของการเป็นสามีภรรยากันกับเขา เมื่อชาติที่แล้วว่าน่าสงสาร น่าสังเวช น่าสมเพช ทั้งยังน่าชังมากเพียงใด ยามนี้เมื่อถูกเขามองบ่อยๆเช่นนี้ ในใจก็รู้สึกไม่สบายอย่างมาก รวมทั้งบรรดาคำพูดแฝงความในเหล่านั้นของซินฮูหยินกับท่านป้า นางได้ยินก็ยิ่งกระจ่างชัดดี แม้แต่ครึ่งเค่อก็ไม่อยากรั้งอยู่อีกต่อไป แทบอยากจะออกจากประตูใหญ่ไปทันที เจินเย่าถิงก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่ได้มาเยือนเมืองหลวงนานหลายปี เพิ่งมาถึงกับถูกขังอยู่ที่นี่ ให้ต้องฟังบรรดาฮูหยินพูดคุยเรื่องน่าเบื่อหน่าย รู้สึกหมดความอดทนไปนานแล้ว เมื่อได้ยินว่าสามารถไปได้เสียที ก็ผ่อนลมหายใจออกมา เผยซิวจื่อไม่สนใจการปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าของเมิ่งซื่อ ไม่เพียงแต่ส่งออกจากประตูใหญ่ ทั้งยังตามมาส่งถึงคฤหาสน์สกุลเจินด้วยตนเอง เมิ่งซื่อซาบซึ้งใจอย่างมาก หลังลงจากรถม้าจึงเชิญเขาเข้ามาดื่มชา เผยซิวจื่อมองดูเจินยาฝูหนหนึ่ง ใบหน้าประดับรอยยิ้มน้อยๆ ทว่าเจินยาฝูกลับเอ่ยขึ้นมากระทันหันว่า ท่านแม่ วันนี้พวกเราเพิ่งมาถึง ภายในบ้านวุ่นวายนัก กระทั่งสัมภาระยังไม่ทันเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เตาไฟจะเอาฟืนมาจากที่ใด หากเชิญพี่รองเผยเข้ามาเช่นนี้ จะเป็นการเสียมารยาทหรือไม่ มิสู้เอาไว้หนหน้าเถิดเจ้าค่ะ เมิ่งซื่ออึ้งไปเล็กน้อย มองบุตรสาวคราหนึ่ง เห็นนางมีสีหน้าจริงจัง น้ำเสียงหนักแน่น ชั่วขณะหนึ่งรู้สึกไม่เข้าใจอยู่บ้าง เจินยาฝูไม่รอให้เมิ่งซื่อเปิดปาก ก็หันไปทางเผยซิวจือต่อ ยิ้มน้อยๆเอ่ย วันนี้รบกวนพี่รองเผยมาทั้งวัน ข้าต้องขอบคุณท่านแทนท่านแม่จริงๆ ทั้งรู้ดีว่าพี่รองเผยย่อมไม่รังเกียจน้ำชาเย็นชืดของบ้านเรา เพียงแต่ข้ากับท่านแม่เดินทางมาไกล วันนี้เพิ่งมาถึง พี่รองเผยก็เห็นแล้วว่า พวกเรายังไม่ได้พักกันสักนิด ก็ต้องไปเยี่ยมญาติต่อ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากแล้ว จริงๆวันนี้มีเรื่องไม่สะดวกหลายอย่าง ยังต้องขอให้พี่รองเผยอภัยให้ด้วยเดิมเผยซิวจื่อยังคิดอยากเข้าไป เมื่อได้ยินเจินยาฝูเอ่ยเช่นนี้ ฝีเท้าจึงหยุดชะงัก ได้แต่เอ่ยว่า ญาติผู้น้องพูดได้ถูกต้อง เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน พวกท่านเองก็พักผ่อนกันให้ดีๆ เมิ่งซื่อบอกให้เผยซิวจื่อเดินทางอย่างปลอดภัย รอจนตัวเขาจากไปแล้ว บุตรสาวคล้องแขนนาง เดินเข้าไปข้างใน ทั้งร่างถึงค่อยผ่อนคลายลง เมิ่งซื่อยิ้มเอ่ยที่เจ้าพูดเมื่อครู่นี้ก็ไม่ผิด แม่เองก็เหนื่อยบ้างแล้วจริงๆ เพียงแต่เห็นเขากระตือรือร้นเช่นนี้ ทั้งยังมาส่งพวกเราถึงประตูบ้านด้วย หากไม่เรียกเขาเข้ามาดื่มชาสักถ้วย ก็ให้จากไปแล้ว แม่รู้สึกไม่ถูกต้องอยู่บ้าง นับประสาอะไรกับที่พวกลูกเองก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกัน รอวันเกิดฮูหยินผู้เฒ่าผ่านไป ท่านแม่ ลูกกับพี่รองเผยยังไม่ได้มั่นหมายกัน ต่อให้มั่นหมายแล้ว สกุลเราก็ไม่อาจรั้งตัวเขาเอาไว้ได้มาก วันนี้เดิมทีเขาก็อยู่ข้างพวกเรามาโดยตลอด หากท่านยังรั้งเขาเอาไว้อีก เกรงว่าจะเกิดคำนินทาจากทางฝั่งนั้นได้เจ้าค่ะ เมิ่งซื่อกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันควัน ถอนหายใจเอ่ย ยังเป็นลูกที่รอบคอบ แม่ถึงกับลืมไปชั่วขณะแล้ว ในความทรงจำของเมิ่งซื่อที่ผ่านมาบุตรสาวมีท่าทีอ่อนหวาน เชื่อฟังมาโดยตลอด บัดนี้ใกล้จะแต่งงานออกไป ทางสกุลแม่สามียังเป็นถึงจวนเว่ยกัวกง เดิมทีรู้สึกไม่วางใจอยู่เสมอ นึกไม่ถึงว่าบุตรสาวจะพิจารณาได้รอบคอบถึงเพียงนี้ เรื่องที่กระทั่งตนเองยังมองข้ามไป นางกลับคิดใคร่ครวญแล้ว แม้จะประหลาดใจอยู่บ้าง แต่ตนก็รู้สึกได้ว่าบุตรสาวเติบโตจนรู้ความแล้ว ในใจจึงรู้สึกวางใจอย่างยิ่ง เจินยาฝูเดินเคียงข้างมารดา เข้าไปข้างในช้าๆ พลางเอ่ย ท่านแม่ ท่านไปพักผ่อนสักหน่อยเถิด รอจนเรี่ยวแรงกลับมาแล้ว ลูกจะสั่งให้คนส่งเทียบเชิญไปยังสกุลซ่ง หากว่าซ่งฮูหยินมีเวลาว่าง ช่วงบ่าย พวกเราก็ไปเยือนสกุลซ่งกันสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ นางเป็นท่านแม่บุญธรรมของลูก ลูกอยากจะรีบไปคารวะนางเร็วสักหน่อย เป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของพวกเราด้วยเจ้าค่ะ เมิ่งซื่อทั้งปวดใจระคนชื่นชม เดิมทีแม่กลัวว่าลูกจะเหนื่อย คิดว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยไปอีกที ในเมื่อลูกคิดเช่นนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากทางนั้นตอบกลับมา พวกเราก็รีบไปกัน ไม่ว่าจะเร็วจะช้า ก็ต้องไปเยือนสักหนอยู่แล้ว เจินยาฝูส่งมารดากลับไปพักผ่อนในห้อง หลังกลับมาก็คอยดูฐานเซียงนำเหล่าสาวใช้จัดเก็บสัมภาระ ระหว่างนั้นก็รอคำตอบกลับของสกุลซ่งไม่ถึงยามอู่ คนที่ถูกส่งไปมอบเทียบเชิญก็กลับมาแล้ว โดยนำจดหมายกลับมาแจ้งว่าซ่งหูหยินเรียกให้คนสกุลเจินไปหาช่วงยามเซิน เจินยาฝูคาดเดาได้นานแล้วว่าจะต้องได้รับคำตอบเช่นนี้ เมื่อชาติก่อนนางเคยไปมาหาสู่กับซ่งหูหยิน ท่านแม่บุญธรรมผู้นี้ อีกฝ่ายเป็นคนหยิ่งยโสและใจร้อน ตลอดการเดินทางขึ้นเหนือหนนี้ นางจงใจทำให้เยี่ยหมัวมัวรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก หลังลงเรือกลับไปยังสกุลซ่ง เยี่ยหมัวมัวจะต้องรายงานทุกการกระทำของนางให้ซ่งฮูหยินฟังแน่นอน และจากนิสัยของซ่งฮูหยินจะยังอดทนอยู่นิ่งเฉยได้อย่างไร ต่อให้วันนี้นางไม่วางแผนจะไปหาซ่งฮูหยินก็จะต้องเรียกตัวพวกนางสองแม่ลูกไปอย่างแน่นอน ยันขอพรบุตรก็เป็นแค่ชนวนให้เกิดเรื่องเท่านั้น หลังจากเจินยาฝูกลับมามีชีวิตในชาตินี้ นางก็เอาแต่ใคร่ครวญถึงเรื่องชะตาชีวิตมาโดยตลอด ส่วนจะสมปรารถนาได้หรือไม่นั้น เรื่องราวต่อจากนี้จึงจะเป็นจุดสำคัญ วันนี้นับเป็นโอกาสอันดีจริงๆ นางจำเป็นต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ เจินยาฝูพันรู้สึกตื่นเต้น แต่อีกใจก็รู้สึกเป็นกังวลขึ้นมา นางหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รอจนสงบอารมณ์ลงแล้ว ถึงได้เรียกฐานเซียงมาแล้วเอ่ย ข้าจะอาบน้ำเปลี่ยนชุด ช่วงเวลาหนึ่งเคอก่อนยามเซิน รถม้าสกุลเจินก็เคลื่อนมาจอดอยู่หน้าประตูจวนสกุลซ่งแล้ว บรรดาบ่าวรับใช้พาเมิ่งซื่อและเจินยาฝูเข้าประตูเล็กด้านข้าง สุดท้ายก็มาอยู่ในห้องโถงรองแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีทั้งน้ำชาและไม่พบผู้ใด มีเพียงบ่าวหญิงอาวุโสสองคน ยืนตัวตรงอยู่ด้านข้าง มองหน้ากันไปมา อย่างไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร หลังรออยู่เช่นนี้ครู่ใหญ่ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนหลายคนเดินเข้ามาใกล้ซ่งฮูหยินสวมชุดหรูหราตัวใหม่ ประดับเครื่องทองและหยก นางปรากฏตัวขึ้นอย่างโดดเด่น ภายใต้การห้อมล้อมของสาวใช้ และบ่าวหญิงอาวุโสกลุ่มใหญ่หลังนั่งลงแล้ว รอจนเมิ่งซื่อพาเจินยาฝูมาคารวะนางเสร็จ ก็ไม่พูดไม่จา สายตาประดุจหวีเสนียดซี่ที มองประเมินเจินยาฝู ตั้งแต่หัวจรดเท้า กลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ ไม่ปล่อยให้รอดสายตาไปแม้แต่จุดเดียว จากนั้นถึงได้ชี้ไปยังเก้าอี้ตัวหนึ่งด้านข้าง เปิดปากเชิญให้เมิ่งซื่อนั่งลง เมื่อครู่มีแขกสตรีจากจวนอันหยวนโหมาพูดคุยอยู่นานทำให้ละเลยทางด้านเจ้าเสียแล้ว นางกวาดสายตามองรอบๆหนหนึ่งก่อนด่าทอบ่าวหญิงอาวุโสที่ไม่รู้จักมารยาทเสียงดัง คนมาถึงแล้วกลับไม่รู้จักเตรียมน้ำชา ใช่สกุลชนชั้นล่างในตัวเมืองที่ใดกัน ก่อนหน้านี้บ่าวหญิงอาวุโสได้รับคำสั่งว่าให้ปฏิบัติกับพวกเมิ่งซื่ออย่างเฉยชา ยามนี้ถูกด่าทอจนหัวหมุนกลับไม่กล้าโต้แย้ง ได้แต่รีบร้อนนำชามาวางสองถ้วย พร้อมเอ่ยขออภัยเมิ่งซื่อ เมิ่งซื่อรีบบอก ไม่เป็นไรซ่งฮูหยินคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม สกุลเจินของพวกเจ้าอยู่ที่เฉียนโจวก็นับเป็นสกุลใหญ่เช่นกัน แม่ลูกเดินทางมาไกลยังเมืองหลวง มาหาข้าที่นี่ครั้งแรก บ่าวรับใช้กับเสียมารยาททำให้พวกเจ้าต้องขบขันแล้ว ทันทีที่ซ่งฮูหยินผู้นี้ปรากฏตัว เมิ่งซื่อก็สัมผัสได้ถึงความไม่พอใจที่มาจากอีกฝ่ายแล้ว ประโยคเมื่อครู่นี้ยิ่งเป็นการชี้ต้นหม่อนด่าต้นไหวติดหอกพกกระบอง นางจะฟังไม่ออกได้อย่างไร ทั้งยังได้เห็นเยี่ยหมัวมัวที่อยู่ข้างกายซ่งฮูหยิน มีสีหน้าเย็นชาเช่นเดียวกัน แตกต่างจนเหมือนเป็นคนละคนกับยามแยกกันที่ท่าเรือเมื่อตอนเช้า บัดนี้สกุลซ่งมากทั้งอำนาจและชื่อเสียง ซ่งฮูหยินถือดี ไม่ใช่แค่ซินฮูหยินต้องมองสีหน้านางอยู่หลายส่วน แม้แต่เรื่องการแต่งงานของบุตรสาวตนเองกับซื่อจื่อเว่ยกัวกง ซ่งฮูหยินก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เมิ่งซื่อกระจ่างชัดถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ดี ดังนั้นก่อนหน้านี้จึงตั้งใจจะผูกมิตร หวังให้ทุกอย่างราบรื่น ยามนี้จึงอดงุนงงไม่ได้ ไม่รู้สักนิดว่าเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นตรงจุดใด แต่เพื่อบุตรสาวแล้ว ตนก็ได้แต่อดทน ตอบรับนางอย่างนอบน้อมอยู่หลายคำ ซ่งฮูหยินกวักมือเรียกเจินยาฝู บอกให้นางเดินมาข้างหน้า เจินยาฝูก้มหน้าหลุบตาเดินเข้าไปหา เรียกขานซ่งฮูหยินว่า ท่านแม่บุญธรรมซ่งฮูหยินถามว่านางอายุเท่าไหร่ ปกติอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้าง เจินยาฝูก็ตอบกลับไปทุกคำถาม ท่าทีเชื่อฟังอย่างมาก เยี่ยหมัวมัวรีบร้อนกลับมาสกุลซ่งแต่เช้า เอ่ยคำพูดที่อัดอั้นมาตลอดการเดินทาง โดยเพิ่มน้ำมันเติมน้ำส้มให้ซ่งฮูหยินฟังทันที ตอนที่ซ่งฮูหยินได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ตามหลักแล้วสกุลผู้อื่นจะแต่งบุตรสาว เดินทางผ่านวัดจึงแวะเข้าไปขอยันมีบุตร ต่อให้เป็นภรรยาเอกคนใหม่ ก็ยังถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล นางไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายได้ ถึงอย่างนั้นซ่งฮูหยินก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี ตามความคิดนาง การที่นางรับบุตรสาวสกุลเจินเป็นบุตรสาวบุญธรรม ก่อนไปแต่งให้เผยซิวจือ ยอมให้เจินยาฝูได้ไปเติมเต็มตำแหน่งที่บุตรสาวผู้อาภัพของนางเหลือทิ้งเอาไว้นั้น นี่ก็นับเป็นการยกฐานะที่สูงมากแล้ว ราวกับเป็นนกกระจอกบินขึ้นไปเกาะบนกิ่งทอง เดิมทีควรซาบซึ้งใจจนร่ำไห้มิใช่หรือ ไม่ว่าเรื่องใดก็ต้องมาบอกกล่าวให้นางรับรู้ก่อน นางเองก็ใช่ว่าจะไม่อนุญาตให้วันหน้าบุตรสาวสกุลเจินมีทายาทเสียหน่อย แต่ตอนนี้อีกฝ่ายถึงกับมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาแต่เนิ่นๆ โดยปิดบังนางไว้ เห็นได้ชัดว่าพวกสกุลเจินกำลังไม่ไว้หน้าหลานชายของนาง นี่เป็นเรื่องที่ไม่อาจทนได้เป็นอันขาด นับประสาอะไรกับที่ได้ยินบ่าวหญิงอาวุโสเล่าว่าหญิงสาวสกุลเจินมีรูปโฉมงดงามประดุจนางจิ้งจอกอย่างไรบ้าง เกรงว่าบุรุษคงทนต่อคำพูดบนเตียงได้ไม่กี่คำ ยามได้ยินเช่นนั้นซ่งฮูหยินยิ่งรู้สึกทรมาน แทบอยากเรียกคนมาดูให้รู้เห็นในทันทีเมื่อครู่นี้ความจริงไม่ได้มีสตรีจากจวนโหมาเป็นแขกแต่อย่างใด เนื่องจากพอนางรู้ว่าแม่ลูกสกุลเจินมาแล้ว จึงตั้งใจข่มอารมณ์ที่อยากเมินอีกฝ่ายเอาไว้ ถึงได้มาช้า ครั้งแรกที่ซ่งฮูหยินได้เห็นรูปโฉมของบุตรสาวสกุลเจิน หัวใจนางถึงกับกระตุก รู้ว่าเยี่ยหมัวมัวไม่ได้เอ่ยเกินจริงแม้แต่น้อย เทียบกับบุตรสาวที่ตายจากไปผู้นั้นแล้ว ไม่รู้ว่าเจินยาฝูงดงามกว่าเพียงใด ในใจพันเกิดความชิงชัง ยามนี้แม้ปากซ่งฮูหยินจะขยับพูดเรื่องทั่วไป แต่ความจริงกำลังลอบสังเกตกิริยาวาจาต่างๆของเจินยาฝูอยู่ กระทั่งแววตาก็ไม่ปล่อยให้รอดพ้นสายตาไปยิ่งเจินยาฝูอ่อนน้อมเชื่อฟังเพียงไรซ่งฮูหยินก็ยิ่งสงสัย มักจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังเสแสร้งแกล้งทำ ความรังเกียจยิ่งเพิ่มมากขึ้น จวบจนตอนท้าย สายตานางก็จับจ้องไปยังเหอเปาใบเล็ก ที่ผุบผุบโผล่โผล่อยู่ใต้ชายเสื้อบริเวณเอวของเจินยาฝู นางจึงยิ้มถามขึ้นกระทันหัน ฝีมือเย็บปักเหอเป่าใบนี้ประณีตยิ่ง เจ้าเป็นคนทำเองใช่หรือไม่ เอามาให้ข้าดูหน่อยเถอะเมิ่งซื่อนึกไปถึงยันที่ขอมาจากวัดกวนอินระหว่างทางวันนั้นได้ทันที ยามนั้นกำชับบุตรสาวให้เก็บเอาไว้อย่างดี ภายหลังกระทั่งตนเองยังลืมไปแล้ว บนยันใบนั้นมีลวดลายทับทิม เพียงมองดูก็รู้ได้ในทันที หากบุตรสาวยังเก็บยันไว้ในเหอเปา เกรงว่าซ่งฮูหยินคงทนดูไม่ได้อยู่บ้าง จึงนึกกระวนกระวายใจขึ้นมาทันใด กำลังคิดอยากเปิดปากเบี่ยงประเด็นนี้ออกไป เจินยาฝูกลับปลดเหอเปาลงมา สองมือประคองยื่นไปข้างหน้า เอ่ยอย่างเขินอาย เป็นฝีมือปักของข้าเองจริงๆเจ้าค่ะ เพียงแต่ฝีเข็มไม่ค่อยงามนัก ท่านแม่บุญธรรมกล่าวชมเกินไปแล้วซ่งฮูหยินรับมา พลิกไปมาบนฝ่ามือ แซงทำเป็นชื่นชมอยู่หลายประโยค อาศัยข้ออ้างต้องการดูฝีมือเดินเข็มชั้นใน นิ้วดึงเชือกครั้งหนึ่ง ปากถุงก็เปิดออกแล้ว เหลือบมองดูในนั้นคราหนึ่ง เห็นที่ก้นเหอเปามีขนมเซียนปิ่ง ชิ้นเล็กอยู่2ชิ้น นอกจากนี้ยังมียันแผ่นหนึ่งตามคาด เอ่ยอ้างว่าต้องการชมอย่างละเอียด นางจึงพลิกตัวถุงออกมาด้านนอกทั้งใบ เทของทั้งหมดลงมา ทว่ากลับพบว่าเป็นแค่ยันคุ้มกายตามปกติ ใบหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นจึงชำเลืองมองเยี่ยหมัวมัวคราหนึ่ง เดิมทีเยี่ยหมัวมัวกำลังรอดูบุตรสาวสกุลเจินเสียหน้าด้วยความตื่นเต้นอย่างมาก ต้องรู้ว่าหญิงสาวในห้องหอที่ยังไม่ได้แต่งงานผู้หนึ่ง หากถูกคนพบว่าพกยันขอบุตรติดตัวเอาไว้ นี่ไม่ใช่เรื่องดีอะไร นึกไม่ถึงว่าที่ค้นออกมากลับมีเพียงยันคุ้มกายใบหนึ่ง เมื่อเห็นซ่งฮูหยินมองมา เยี่ยหมัวมัวก็พยายามส่งสายตาสุดชีวิต ลอบบอกว่าบุตรสาวสกุลเจินจะต้องเก็บไปแล้วเป็นแน่ ไม่ได้พกติดตัวไว้เท่านั้น ซ่งฮูหยินจับจุดอ่อนของเจินยาฝูไม่ได้แม้แต่น้อย ทำได้เพียงเอ่ยชื่นชมไปหลายประโยค เก็บเหอเปาให้เรียบร้อย แล้วยื่นส่งคืนให้เจินยาฝู เจินยาฝูรับมาแล้ว ใส่ของลงไป ราวกับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เมิ่งซื่อที่อยู่ด้านข้างผ่อนลมหายใจออกมา ลอบร้องในใจว่า โชคดียิ่ง ก่อนรีบหยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมา พลางยิ้มเอ่ย บุตรสาวข้าไม่ค่อยรู้ความ โชคดีที่ฮูหยินเมตตา ต้องการรับนางเป็นบุตรสาวบุญธรรม ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลข้ารู้สึกซาบซึ้งใจ ก่อนออกเดินทางได้กำชับให้ข้าพกของฝากท้องถิ่นบางอย่างมา ไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ เมื่อครู่ได้เรียกให้บ่าวรับใช้ ยกสิ่งของเข้ามาแล้ว สิ่งนี้คือรายการสิ่งของ หูหยินลองดูเจ้าค่ะ เมิ่งซื่อสืบข่าวมาได้ว่าซ่งหูหยินเป็นคนเห็นแก่ผลประโยชน์ จึงเตรียมของขวัญจำนวนมากมาเพื่อประจบเอาใจโดยเฉพาะ ปากเอ่ยว่าเป็นของฝากท้องถิ่น แต่ความจริงสิ่งที่เขียนอยู่บนรายการทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งของราคาแพง หลายอย่างในนั้นยิ่งเป็นสมบัติชั้นเลิศซ่งหูหยินรับมามองดูคราหนึ่ง ในใจถึงได้รู้สึกพอใจขึ้นมาบ้าง คิดว่าสกุลเจินยังนับว่าพอมีความคิดอ่านอยู่ เมื่อได้รับผลประโยชน์ดีๆ สีหน้าก็พลอยดูดีขึ้นมาบ้างแล้ว เมิ่งซื่อสังเกตสีหน้าอีกฝ่ายอยู่ด้านข้าง รับรู้ว่าซ่งฮูหยินน่าจะพอใจแล้ว ถึงได้ลอบผ่อนลมหายใจออกมา ก่อนจะนึกถึงเฉียนเกอเอ๋อขึ้นมาได้ ในเมื่อนางมาถึงที่นี่แล้ว หากไม่ถามถึงเฉียนเกอเอ๋อสักคำ คงดูไม่เหมาะสมอยู่บ้าง จึงยิ้มเอ่ย เมื่อครู่นี้ไปเยี่ยมญาติที่สกุลเผย เดิมยังคิดว่าจะได้พบเฉียนเกอเอ๋อเสียอีก กลับได้ยินว่าเขาอยู่กับทางฮูหยิน ตอนนี้เฉียนเกอเอ๋อน่าจะโตขึ้นไม่น้อยแล้วกระมัง ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลข้าตั้งใจไปขอแม่กุญแจทองคำมงคลมาให้เฉียนเกอเอ๋อโดยเฉพาะ ทั้งให้ภิกษุที่มีชื่อเสียงปลุกเสกให้ เพื่อจะได้ช่วยปกป้องคุ้มครองเด็กๆให้ร่ำรวยมั่งคั่งและมีอายุยืนยาว เอ่ยจบก็นำของออกมาซ่งฮูหยินเองก็ตระหนักว่าเรื่องงานแต่งของสกุลเผยกับสกุลเจินได้พูดคุยกันมาถึงขั้นนี้แล้ว ซ้ำก่อนหน้านี้ตนเองยังเห็นด้วยและยังรับอีกฝ่ายเป็นบุตรสาวบุญธรรม มาวันนี้ต่อให้นางไม่พอใจหญิงสาวสกุลเจินเพียงใดก็ไม่อาจหาข้ออ้างมาขัดขวางได้อีก มิสู้เรียกเฉียนเกอเอ๋อออกมา อาศัยโอกาสนี้ทำให้หญิงสาวสกุลเจินได้รู้จักหนักเบา รอนางแต่งเข้ามาแล้ว ตนเองค่อยหาเหตุผล ส่งหมัวมัวที่เชื่อถือได้เข้าไปจับตามองไว้ คาดว่านางคงเล่นลูกไม้อะไรออกมาไม่ได้มากนักซ่งฮูหยินตัดสินใจได้แล้ว จึงเอ่ยรับคำ ลำบากฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเจ้าแล้ว เช่นนั้นข้าจะให้คนไปพาตัวเด็กมา จะได้เจอกัน เมิ่งซื่อย่อมเอ่ยว่าดีซ่งฮูหยินจึงสั่งการลงไป
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ